สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจ๊แคทจะพา เอฟ ซี ทุกคนมาดูรถ บรรทุกแต่งซิ่งแต่งสวยค่ะ ของ น้องนัท พอดีมาสะดุดตาสติกเกอร์สีขาวๆ ก็เลยจะถามน้องเขาหน่อยว่า อยากถามเหตุผลค่ะ สติกเกอร์เนี่ย ที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้าง <laughs> อ้าวนัท สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับไปไหนกันเนี่ยไปไหน
ไปขึ้นข้าวสารอยู่ขุขันธ์ครับ
เหรอ เราไม่ได้แวะเข้าบ้านเหรอ
ไม่จอดอยู่ครับเนี่ยจอดอยู่หน้าตรงยูเทิร์นน่ะแหละ
จะ เหรอจะรอจะรอใครไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าเปล่าครับไปคนเดียว
เหรอคิดว่ามีกิ๊กไปด้วย
วันนี้จะแวะมาหาลูก
<laughs> เอ๊ะ เหรอ เจ๊เห็นในสติกเกอร์เนี่ยมันเลยสะเด็ดสะดุดตาสะดุดใจเนี่ยมันเป็นยังไงที่มาที่ไปของสติกเกอร์เนี่ย
มาที่ไปอ่ะ
อ่า
นี่ว่าแล้วอยากตัด
อยาก
อยากตัดติดเฉยๆนี่แหละให้เขา
<laughs>
เห็นแล้วเขางงไง
งงใช่ไหม
ไอ้คนคนไทยเขางงกัน
ไม่น่าไม่น่าเชื่อไม่อ่านละกันเนาะให้ทุกคนอ่านอ่านละกันเนาะ ให้ทุกคนอ่านละกันว่าเป็นยังไงอันนี้วิ่งจนไม่มีเวลาพักเลยใช่ไหมนี่
ไม่ไม่ได้พักเลยเนี่ยวิ่ง
แล้วแล้วมีคนอยู่ในรถด้วยไหม
ไม่มีครับ
คนเดียวใช่ไหม
ครับ
เออ รถสวยอ่ะแต่งซิ่งแต่งสวย วิ่งผ่านหน้าบ้านเราบ่อยไหมนี่
ก็แล้วแต่งานเลย
เหรอ
บางทีก็ผ่านบางทีก็ผ่านบางทีก็ผ่าน
อันนี้วิ่งอะไรขาวๆเปื้อนอ่ะ
มันเอง
อ๋อมันเส้นที่เขาตากแล้วเหรอ
ครับพวกเขาตายแล้ว
อุ้ยมันอันตรายนะนัทเนี่ยมันติดถนนอ่ะไม่เป็นไรคลิปสั้นๆเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ได้ดูเดี๋ยววันหลังผ่านเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกแล้วกันอ่ะเดินทางปลอดภัย
ครับ โอเคนะครับ
โอเค
ครับ
ดีครับครับ อ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ดูให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสามช่าหน่อยนั้น เดี๋ยวตอนออกสามช่าหน่อยละกัน อ่ะ พอดีน้องเขาอยู่ในหมู่บ้านค่ะผ่านมาก็เลย ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน ใกล้ๆหน้าบ้านเจ๊แคทเองค่ะใกล้ๆตรงนี้ อันนี้หน้าบ้านเจ๊แคท อยู่ติดซีเลนเลยค่ะ น้องเขาจะไปสีเกตไปขึ้นข้าว โอเคบ๊ายบาย โชคดีโชคดี สำหรับคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ